เจอกระเป๋า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเรากลุ่มทรัพยา FC นะครับ ก็จะขอมานำเสนอเรื่องการโคลนนิ่งนะครับ ส่วนรายละเอียดต่อจากนี้นะครับ เราก็จะขอให้พิธีกรสาวของเราครับ
ค่ะก็
นำเสนอเลยนะครับ
ค่ะ ก็กลุ่มของดิฉันนะคะ ก็จะทำเรื่องเกี่ยวกับการโคลนสิ่งมีชีวิตที่มีผลเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะค่ะ ก็เรามาดูกันก่อนเลยว่าการโคลนเนี่ยค่ะก็คือหมายถึงการนำ สัตว์นะคะที่มีรูปร่างลักษณะทางพฤติกรรมเหมือนกันเนี่ยนำมาเพิ่มขยายพันธุ์ให้มีจำนวนตามที่เราต้องการนะคะ โดยวิธีการทำนั้นก็คือนำเอาเซลล์ไข่ของสัตว์ที่เราจะต้องการโคลนเนี่ยมาแล้วก็นำเอานิวเคลียสเนี่ยออกไป แล้วก็ไปนำนิวเคลียสของสัตว์ที่เราจะต้องให้มีจำนวนเพิ่มขึ้นเนี่ยค่ะนำใส่เข้ามานะคะ ก็จะเกิดเป็น สัตว์ที่ได้จากการโคลนขึ้น ก็การโคลนนี้มีทั้งประโยชน์และโทษในหลาย ๆ ด้านด้วยการประโยชน์ก็อย่างเช่น สามารถทำให้สัตว์ที่เราต้องการโคลนนิ่งเนี่ยปรับปรุงพันธุ์ได้เร็วยิ่งขึ้น ส่วนในเรื่องของโทษก็จะเป็นเกี่ยวกับ การผิดจริยธรรมศีลธรรมในเรื่องของการโคลนเกี่ยวกับมนุษย์ของเราเองนะคะ ซึ่งในตรงนี้เนี่ยทางประเทศไทยของเราก็ยังไม่มีกฎหมายที่ออกมาควบคุมและบังคับอย่างแน่นอนเกี่ยวกับ ในทางเรื่องนี้นะคะ ก็แต่ว่าที่เป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทยเราก็คือประเทศไทยเรานั้นได้ทำการโคลนนิ่งลูกวัวตัวแรกของเรานะคะ ที่ได้ให้ได้ชื่อว่าลูกอิงค่ะแล้วเราก็มาดูถึงประโยชน์และโทษอย่างเจาะลึกกันเลยนะคะ
ก็ในส่วนของกับผมนะครับ <coughs> ประโยชน์และโทษ หลาย ๆ ด้านของการโคลนนิ่งเนี่ยมันก็มีเยอะนะครับ แต่ผมก็จะขอสรุปทุกอย่างนะครับก็คือ ถ้าเรานำสิ่งเหล่านี้ไปใช้ในทางที่ดีนะครับ มันก็จะเกิดประโยชน์กับสังคมอย่างมากมายครับ แต่ถ้าเราไปใช้ในสิ่งที่ไม่ดีนะครับ มันก็จะเกิดหายนะอย่างร้ายแรงให้กับโลกนี้เลยก็ว่าได้นะครับ
เห็นด้วยครับ เพราะในแง่ของการปรับปรุงพันธุ์ การโคลนนิ่งจะช่วยปรับปรุงพันธุ์สัตว์ได้เร็วขึ้นครับ
อ๋อไม่เห็นด้วยนะครับ เพราะว่า ในแง่ของการโคลนนิ่งมนุษย์เนี่ย จะทำการพิสูจน์ตัวบุคคลได้ยากครับผม
ไม่เห็นด้วยค่ะ เพราะทำให้เกิดการซื้อขายเซลล์มนุษย์
ตรงนี้อย่างนี้นะ
เห็นด้วยค่ะ เพราะจะได้หลีกเลี่ยงพันธุกรรมที่ไม่ดีจากบรรพบุรุษค่ะ
เห็นด้วยค่ะกับการโคลนนิ่ง เพราะจะทำให้เกิดความหลากหลายทางชีวภาพอะค่ะ แล้วก็เกิดสิ่งใหม่ ๆ เกิดขึ้นในชีวิตด้วยค่ะ
เห็นด้วยครับ เพราะจะทำให้เราสามารถโคลนนิ่งคนหน้าตาดีๆไว้ได้เยอะ และก็สามารถเก็บรักษาพันธุกรรมดีๆไว้ได้ครับ
ค่ะ เห็นด้วยนะคะสำหรับการโคลนนิ่งนะคะ ก็คือเราเนี่ยสามารถ โคลนนิ่งคนที่เรารักขึ้นมาใหม่ได้ เหมือนกับว่าเราเสียคนที่เรารักไป แล้วก็สามารถที่จะโคลนนิ่งคนอีกคนนึงมาใหม่ได้ โดยที่ว่าเป็นตัวแทนของคนคนเดิมอะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่เห็นด้วยค่ะ เพราะว่ามันเป็นการผิดศีลธรรมนะคะ แล้วก็ทำให้ทรมานสัตว์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ